สวัสดีตอนเช้าวันนี้กินอะไรเอ่ยทำอะไรกัน
วันนี้ทานผัดบวบ ใส่กับ เห็ดค่ะ
เห็ด
ออริจิ
เห็ดออรินจินะเนี่ยโอเคหั่นเรียบร้อย
กระเทียมพริกพร้อมใส่น้ำมันมะกอกนิดนึง
เนี่ยเราใช้น้ำมันมะกอกครับตอนนี้ ยังไม่ต้องเปิดเตานะครับ กระเทียมพริกนี่มาเลยโอเค แล้วก็คลุกให้เข้ากันนิดนึงก่อน เอาละ โอเครอให้มันเหลืองนะ
กระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ
เริ่มเหลืองแล้ว
ใส่บวบเลยค่ะ
อันนี้คือบวบเราเตรียมมาไว้แล้วนะครับ
หั่นเอาไว้เรียบร้อย
จากนั้นก็ใส่น้ำนิดนึง
น้ำนิดนึงค่ะ
โอเค โอเค
แสดงว่าอร่อย
อาจจะใช้เวลาหน่อย
พอบวบผัดได้ระยะหนึ่ง
เริ่มสุกนะ
ก็เราก็ใส่เห็ดเพราะเห็ดสุกเร็ว
โอเคใส่ตามหลัง นี่ก็เมนูเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
ก็ทิ้งไว้ให้มันสุกสักหน่อยก่อน โอเค อันนั้นก็ สุกไหมเนี่ย
ยังอีกสักพักเลย
อีกสักพักใหญ่ๆเลยโอเคปิด
เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อน
เดี๋ยวปิดฝาก่อน มาปิดฝา อบบนเอาไว้ มาแป๊บหนึ่ง นี่แหละนี่แหละโอเค โอ้เริ่มสุกแล้ว
เริ่มจะ
สวยงามแล้ว
สวยงาม อีกนิดนึง
นิดนึง โอเค น่าจะพอได้แล้วแหละ
เติมนิดนึง
หลีเตานิด หลีไฟนิดนึง
เพื่อให้มีสีสันที่สวยงามก็ พริกหวานหน่อยค่ะ
พริกหวานใส่เข้าไปหน่อย ทีนี้ก็ เครื่องปรุง
ใส่หัวเขียวหรือแม็กกี้ก็ได้ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ถ้าใครไม่ชอบใส่ไข่ก็จะเสร็จนะคะตอนนี้แต่เราก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เราอยากใส่ไข่
โอเค
เพิ่มโปรตีนนิดนึง
ตบท้ายด้วยไม่เคยพลาด พริกไทย <laughs> โอเคแล้วก็ผัดให้มันแห้งสักนิดจากนั้นก็ เป็นอันเสร็จ โอเคนี่ก็ ตักใส่จานได้เลยเป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ
ผักชีนิดนึง
เดี๋ยวโรยหน่อย โอ้ชามมันจะเล็กเกินไปแล้ว
ไม่เล็กหรอกค่ะพอดีเนี่ย
โอ้เห็นไหม แหมถ้า กลิ่นออกทางคลิปได้นี่ก็จะดีมาก นี่เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
เสร็จค่ะ
ครับ